ค่ะแต่ทำอะไรไม่ได้นะคะมาถึงก็มาติดฝนพอดีโอ้เสียงฟ้าร้องนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะบันทึกไว้ในความทรงจำนะคะว่าวันนี้วันที่สิบสองนะคะพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสามนะคะฝนตกนะคะตกแรงมากเลยนะคะไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะฝนฟ้านะคะตก เวลาให้ตกไม่ตกแต่เวลาที่จะเกี่ยวข้าวนะคะข้าวสุกแล้วเหลืองเต็มนาแล้วก็ยังตกอยู่นะคะหรือว่าหน้าฝน เลื่อนออกมาก็ไม่รู้นะคะก็บันทึกไว้ในความทรงจำนะคะว่าวันที่สิบสองพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสามนี้นะคะฝนปีนี้ก็ยังตกอยู่นะคะบ้านเพื่อนๆท่านไหนคะที่ฝนตกมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เนี่ยบ้านของป๊อบปี้วิถีชนบทนะคะอันนี้ก็ออกมาอยู่นานะคะมาหลบฝนอยู่ที่ สวนป่าพลมงคลธรรมนะคะ ก็ยังพอได้หลบฝนนะคะทีแรกกะว่าจะออกมานาล่ะค่ะแต่ทำอะไรไม่ได้นะคะมาถึงก็มาติดฝนพอดีโอ้เสียงฟ้าร้องนะคะ ฟ้าก็แรงนะคะ อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังนะคะบ้านเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ฝนตกเหมือนกันไหมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอลาทุกๆท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฟ้าแรงมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ